สวัสดีทุกท่านที่ได้รับชมวิดีโอนี้วิดีโอนี้จัดทำขึ้น เพื่อใช้ประกอบการรดอ่อนในเรื่องของนาฏยศัพท์ที่ใช้ประกอบการรำเพลงหน้าพาทย์ตรนิมิต โดยผู้จัดทำหวังว่าวิดีโอนี้จะเป็นประโยชน์ให้กับผู้ที่ได้รับชมไม่มากก็น้อยหากมีข้อผิดพลาดประการใดคณะผู้จัดทำขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยครับ
Hello everyone who has been watching this video. This video is made for use as a teaching aid on the dance terminology used in the Na Phat Tra Nimit dance. By the organizers. Hope this video will be useful to those who have watched more or less. If there is any error, the organizing committee apologizes here.
ภาษาอังกฤษสำหรับนาฏศิลป์ไทย
English for Thai dance.
นาฏยศัพท์ประกอบท่ารำเพลงหน้าพาทย์ตรนิมิตสำหรับตัวยักษ์
Dramatic vocabulary accompanying the dance posture of Na Phatra Nimit for the demon.
จัดทำโดย นายสุรเดชกลิ่นศรีสุข นายวัฒนพลเทียนทอง นายคทาวุฒิกลิ่นพิพัฒน์ และนายมูนาบุญเสริม